สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีกับน้องๆทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราได้รับตำแหน่งแล้ว ใครเป็นใครกันบ้างครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อคิตตี้ปุณณดา บวรธนสกุลนะคะ เป็น Miss Landscape of the World Thailand ค่ะ
ค่ะจิตยาวรศิริกุลแตงนวลนะคะ รองอันดับหนึ่ง Miss Landscape of the World Thailand ค่ะ
ค่ะวลิศราทวีแสงนะคะ หรือว่าน้องซันค่ะ รองอันดับสอง Miss Landscape of the World Thailand ค่ะ
สวัสดีค่ะ ลูกหมู อิสรี ศุภเลิศจรุพัฒน์รองชนะเลิศอันดับสาม Miss Landscape of the World Thailand ค่ะ
สวัสดีค่ะ บีม จารุวรรณ ท่านชัยกุล รองอันดับห้า รองอันดับสี่ Miss Landscape The World Thailand
หลังจากได้รับตำแหน่งแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าได้เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยค่ะ ที่ได้เข้าเข้ามาร่วมรณรงค์การรักโลกและรักสิ่งแวดล้อมนะคะ แล้วก็ดีใจมากๆค่ะ ที่เป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงนะคะ ที่ช่วยการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนค่ะ
ค่ะวันนี้ก็เป็นวันที่สนุกมากเลยนะคะ ถึงแม้ว่าจะเหนื่อยแต่ว่าพวกเราทุกคนทำเต็มที่กันมากๆค่ะ แล้วก็อยากจะฝากถึงคนรุ่นใหม่นะคะ ให้ aware นะคะ เกี่ยวกับ environment มากยิ่งขึ้นนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ก็รู้สึกเกินความคาดหวังค่ะ เพราะว่าไม่ได้ตั้งใจว่าจะมาลึกขนาดนี้ค่ะ แต่ก็เข้ามาได้ถึงรองสองก็ดีใจมากๆค่ะ
ค่ะ ดีใจค่ะที่ได้มาพบกับเพื่อนๆร่วมผู้เข้าประกวดทุกๆท่านนะคะ แล้วก็ทำให้ทราบถึงปัญหาแล้วก็วิธีป้องกันในเรื่องของทรัพยากรสิ่งแวดล้อมที่กำลังเกิดขึ้นณตอนนี้ค่ะ
ค่ะ รู้สึกตื่นเต้นและประทับใจมากค่ะ เพราะว่าเป็นเวทีแรกเป็นครั้งแรกที่ได้ออกมาประกวด ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆค่ะ เกี่ยวกับเวทีสิ่งแวดล้อม
เมื่อเราได้รับตำแหน่งแล้วสิ่งที่เราแบบว่าอยากจะช่วยเหลือนะครับ แล้วก็เป็นประชาสัมพันธ์ให้กับกิจกรรมในครั้งนี้กองประกวดเนี่ย เราจะแนะนำอย่างไรบ้างครับ
ก็อย่างแรกเลยนะคะ อยากให้ทุกคนเริ่มจากสิ่งที่ใกล้ๆตัวในชีวิตประจำวันของเรานะคะ แค่เรื่องง่ายๆค่ะ เช่นการลดการใช้พลังงานภายในบ้านนะคะ หรือว่าการช่วยกันเก็บขยะ หรือว่าการกินอาหารไม่เหลือทิ้งนะคะ ก็จะช่วยทำให้เรารักโลกเป็นเรื่องง่ายๆเลยค่ะ
ค่ะ แล้วก็อยากจะขอฝากเวที Miss Landscape Thailand World นะคะ ที่จะทำให้ทุกคนนะคะรู้เกี่ยวกับข้อคิดต่างๆ แล้วก็สิ่งใหม่ๆ โครงการใหม่ๆ ที่พวกเรากำลังจะนำเสนอนะคะ
ค่ะ ก็อยากจะบอกทุกคนนะคะว่าเออเวทีเวทีนี้นะคะ เป็นเวทีที่ตั้งใจจะรณรงค์ให้ทุกคนกลับมาสนใจสภาพแวดล้อมของเรานะคะ สนใจธรรมชาติ เพราะว่าตอนนี้มนุษย์ของเรากับมนุษย์ทุกคน มนุษย์ส่วนมากกำลังละเลยในเรื่องของธรรมชาติไปค่ะ
ค่ะ ก็อยากจะฝากผ่านสื่อโซเชียลต่างๆนะคะ อยากให้เวทีนี้เป็นจุดกำเนิดของการร่วมกันนะคะ รักโลกของเราให้มากยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะ และฉันก็อยากจะฝากนะคะว่าให้เวทีนี้ได้เป็นกระบอกเสียงในการอนุรักษ์และดูแลรักษาแวดล้อมของเราค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ